Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. You have defeated
諦め、俺から逃げられるやつ。
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Enemy double kill. Double. Your team has destroyed a tower.
雑魚が何匹いようと問題。ただし、
Bloodbath.
俺が求めるのは護身術ではなく、絶対的な破壊力です。
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง CJ Channel นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะฮีโร่ที่ผมเล่นในวันนี้จะเป็น Errol ร่าง Genos นะครับผม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อันนี้คือเซตของที่จะออกนะ จะเป็นขวานฟาร์มนะครับผม เน้นถึกนะ เน้นยืนนะ อ่า แล้วก็มีคลิปสุ่มนะครับผมของร่าง Genos นะครับผม
俺の小脚をフルパワーでなんとか迎撃できないか。
เพื่อนๆสามารถไปตามดูกันได้นะผมว่าผมโดนไปกี่คูปองนะ ก็จะลงก่อนคลิป Apex Legends นะครับผม เพื่อนๆก็ไปตามดูได้นะครับผม ครับ ก็ Genos นะครับผม หรือว่า Errol นะครับผม เป็นตัวที่
もう警戒を怠ることはない。
ทำจังหวะได้ดีนะครับผม แต่ว่าถ้ามาฟาร์มป่าเราก็จะตัดแข้งตัดขาไปหน่อยนึงนะ
お前のような小物に手間をかけてる場合じゃない。
แต่มันก็จะ แลกมาด้วยกับ damage หรือว่าของป่าที่มันทำให้ damage เพิ่มขึ้นนะครับผม ไปฮะ เราก็จะเล่นเน้นเป็นยืนนะครับผมสำหรับ Genos ฟาร์มป่านะ
お前を排除する。
ยืนแล้วก็ล้วงนะ เพราะว่าจริงๆถ้าเป็นเซตปกตินะครับผม
今日の俺は昨日より強い。
จะออกเป็นเจาะเกาะนะครับผม แล้วก็
無駄だ。
อะไรล่ะ แล้วก็เกาะ slow นะครับผม แต่อันนี้มันก็ใช้ขวานถึกเอานะ ไปฮะ แล้วก็ฟาร์มไปนะตอนนี้ ฟาร์มยาวๆครับ รอเวลสี่ครับผมรอไป
強くなるためなら
gank นะ
どんなことでもやる覚悟はある。
ก็สำหรับร่างเจนอนนะครับผม
お前のような小物に手間をかけてる場合じゃない。
เพื่อนๆก็สามารถไปตามดูคลิปที่ผมสุ่มได้นะผมว่าผมหมดไปกี่คูปองนะ ดูได้นะ ผมว่ามันก็สวยดีนะเพื่อนๆ สวยเลยแหละ ก็ถ้าผมท่าหนึ่งของ Errol นะผมจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับผม จะทำ damage นะผมระหว่างพุ่งไปนะ
俺の焼却砲フルパワーで
ท่าสองก็จะเป็นท่า
なんとか迎撃できないか。
ยิงหรือว่าท่าปล่อยขวานนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิด stack เต็มจะเป็นขวานใหญ่นะผม ถ้าเป็น Genos ก็จะยิงแบบ เหมือนยิงแบบอะไรอะ เออเหมือนฉาก cutscene นะผมยิงแบบว่าเป็นปืนใหญ่นะ ถ้าปกติจะต่อยเอง ยังไงยังไงยังไง เราจะเข้ามาหรือเปล่า เข้ามา กดตีทันไหมทันอยู่ สวยสวยงาม
お前を
อุ้ย
排除する。
เสียวเลยเหลือเลือดแค่นี้
An enemy has been defeated.
ไปฮะแล้วก็ไปฟาร์มต่อฮะ ดีเรายังได้นะตะกี้เราโดนเหมือนโดนคอจังหวะหนึ่งนะครับผมใช้ skill อะไรไม่ได้เลยนะ
お前を排除する。
เกือบแห้งอะเหมือนกันนะ
そのまま動くな。
ก็ skill ulti นะครับผมจะเป็นการพุ่งมาบนอากาศนะผมแล้วก็
An ally has been defeated.
เลือกเป้าหมายที่เราจะลงนะคล้ายๆเป็นมาลอดนะ แต่ก็จะใช้เวลาอยู่พักหนึ่งนะกว่าจะลงนะ ลงมาแล้วก็จะ stun ศัตรูด้วย นาตยา เคลียร์คลิปไปก่อนแล้วกันฮะ แล้วค่อยบวกนะครับผม teamfight เราค่อยเข้านะเจนอส หรือว่าเออร์โลนะครับผม
強くなるためなら
แต่ผมเรียกเจนอสแล้วกันนะ
どんなことでもやる覚悟はある。
teamfight เรา teamfight เราค่อยเข้านะ
見つけた。
ถ้าเกิดไม่มี fight เราก็
お前を排除する。
คอยเสริมเอานะ
お前のような小物に手間をかけてる場合じゃない。
พยายามอย่าเปิดนะทุกคนถ้าเปิดแล้วต้องรีบออกนะ เพราะว่ามันไม่มี flicker นะผมเข้าไปก็เหมือนแบบ ถ้าเกิดถ้าเกิดยืนไม่ไหวอ่ะแล้วเรายิงท่าสองไม่ได้ก็ก็เท่ากับตายเลยนะครับ ยังไงหนอยังไงหนอ
ターゲット捕捉。
อืม เราน่าจะเข้าไปตั้งแต่จังหวะแรกนะผม แต่ฝั่งนู้นเหมือนเขาไม่กล้าออกมาเล่นนะ
お前を排除する。
เอาล่ะเอาล่ะโอ้โหเพื่อนโดน คนนาคอสหนีเราสบายเลยนะ อืม เนี่ยนะมันคือความช้าของเจนอสนะครับผมแล้วเออร์เลนะ มันเป็นตัวแบบยื้อ fight อ่ะยืน fight อ่ะ
もう警戒を怠ることはない。
แต่กลับกันท่าสองก็ต้องยิงให้โดนนะครับผม ถ้าเกิดท่าสองเรายิงโดนเมื่อไหร่เราจะได้เลือดนะ
情けは無用だ。
ถ้าเกิดท่าสองยิงไม่โดนเลยนี่ก็คือจบนะ ผมก็ไปเล่นมาผมก็ยังไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะทุกคน
ターゲット捕捉。
เอ้ยมันมาตัดป่าแล้วว่าโอ้โห ดีตัวเราไม่ใช้มานาแต่เราก็ไม่น่าเสียเลย ยังไม่มีพานิชเล่นนะครับผม
お前を排除する。
นาคอสจำไว้นะนะจำไว้นะต้นเกมนายเล่นกับเราอย่างนี้นะนาคอส
そのまま動く。
ไปฮะแล้วก็ฟาร์มต่อฮะ แต่ผมว่าเอามันไปเล่น offlane นะผมว่ามันเล่นง่ายนะทุกคนอืม หรือว่าผมยังเล่นไม่ไม่เก่งก็ไม่รู้นะโอ้ยิงไม่โดนด้วย
お前を排除する。
พอมาฟาร์มป่ามันเหมือนมันต้องแบบ เอาชัวร์ถ้าเกิดไม่ชัวร์ก็ไม่อยากเข้าเลยอะเข้าไปก็มันออกไม่ได้นะทุกคน นอกจากเราจะต้องยืนตียืนตียืนยิงนะครับผม ยืนเล่น stack นะ
強くなるためなら
เอามีหน้าเกี่ยวเฉย
どんなことでもやる覚悟はある。
แนวมังกรอีกรอบไป ก็อันนี้น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วผมของของ skin เจนอ
An enemy has been defeated.
สนะ เพราะว่าน่าจะหมดการสุ่มไปแล้วนะครับผม หมดวันที่สามสิบนี่แหละ เพราะว่า
無駄だ。
วันพันแมนนี่คือสุ่มครั้งที่สองแล้วนะครับเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าอยากได้ก็รีบไปเปย์กันนะครับ รีบไปสุ่มกันเลยนะ
情けは無用です。
เพราะว่าผมก็พลาด skin คิริโตะมาแล้วรอบหนึ่งนะ ผมก็เลยแบบ
見つけたぞ。
เออ มันเป็น fighter เราก็เล่นตัวนี้เราก็เราก็เล่นตัวนี้แล้วกัน
お前を排除する。
จริงๆไงชอบคิริโตะนะครับผมแต่ว่าซื้อไม่ทันแล้วนะ
お前を排除する。そのまま動くな。
แล้วอีกอย่างไม่รู้ว่าจะกลับมาเปิดขายอีกตอนไหนเราก็ไม่รู้นะทุกคน
まさかこの試作品を試すことになると。
จำนวนมี สินค้ามีจำนวนจำกัดนะ
お前のような小物に手間をかけてる場合じゃない。
แล้วก็ได้เปร่างเจนอนแล้วก็อุ่นใจฮะ มีเล่นก็ดีนะ
ターゲット捕捉。
แล้วก็ช่วงนี้นะครับผมมีแข่ง ROV นะครับผม แข่ง ROV อะไร
お前のような小物に手間をかけてる場合じゃない。
เอไอซี เหรอใช่ปะ หรือ เอ ดับเบิลยู ซี อ่ะ ไม่แน่ใจ นั่นแหละ เพื่อนก็สามารถไปตามดูตามเล่นการออกของตามได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยโดน เอาละเอาละ
見つけた。
ยิง ยิง
諦める。俺から逃げられるわけがない。
ยิง โอ้หนีอ่ะ
お前を排除する。
โอ้หนีอ่ะโหไม่ตายด้วย
そのまま動くな。
โหเรียบร้อยเลยโอ้โ
完全に。
You have been defeated.
ห
Your team has destroyed a tower.
นี่เราไป สุดคนเดียวเหรอเนี่ย
An enemy has been defeated.
โอ้เพื่อนถอยกันหมดแล้วเพื่อนก็เลื่อนโลว่าผมไปสุดคนเดียวนั่นแหละเห็นไม่ตายด้วยนะ นี่แหละนี่แหละ เนี่ยผมปัญหาของเออร์โลเวลาไม่มี flicker นะครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเกิดเป็นพวกนาคอสมันยังไปแล้วออกได้นะแต่เออร์เลอร์มันต้อง มันออกไม่ได้จริงๆนะ แล้วตะกี้แบบ บ้านเขาด้วยแหละเออผมห้าวเกิน
応援要請の信号を確認した。
ไปเอาใหม่เอาใหม่ แล้วก็ไปฟาร์มต่อนะ
ターゲット捕捉。
An enemy has been defeated.
消えろ。強くなるためなら
ฟาร์มไปยาวๆครับทุกคน
どんなことでもやる覚悟は。
ไม่ต้องรีบร้อนนะ
Your tower has been destroyed.
ถ้ารูปเกมเรายังได้เปรียบก็ไม่ต้องรีบร้อนนะ
消えろ。
ถ้าลูกเกมเสียเปรียบก็ต้องไปแก๊งบ้าง ถ้าเราไม่แก๊งเลยเราก็จะเรียบร้อยเหมือนกันนะ
無駄だ。お前のような小物に手間をかけてる場合じゃない。
เราก็จะแพ้ในที่สุดนะครับผม แต่แต่ผมก็ยอมรับนะผมเล่นป่าไม่ค่อยไม่ค่อยคล่องนะ แต่ก็ตอนนี้ก็พยายามจะเล่นอยู่นะ ช่วยทันไหมมาดิ เอามาละ ทีมตีฟรีได้อยู่
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ติต้องติลงยิงยิง โอ้โหตายดิครับ
You have defeated an enemy.
โอ้ยสโล ตายไปยังจะสโลได้อีกเนาะ เกาะสโลฟอสเก็บครับผม เพิ่มความถึก โอ้ยอุ้ยแรงนะแรงนะ แรงนะ ยู เอ เราเอาเรื่องนะบอกก่อน อย่ามายืนรับนะผม ยู เอ ยู เอ หรือน้องยุ้ยแล้วนั่นเองนะผมมันแรงนะ ถ้าเกิดได้ฟรีนี่คือแบบเลือดหายเป็นข้ออ่ะ ไปเราฟาร์มไปก่อนแล้วกัน ก็นะครับถ้าผมซื้อ skin นี้มาเล่นนะสุ่ม skin นี้ผมก็ไม่แน่อาจจะลง skin ของเออร์เลบ่อยหน่อยนะครับผม อาจจะเป็นตัว signature ของช่องนี้ก็ได้นะครับผม อ่า เฮ้ย โอ้โห ดีนะยังทัน เสี่ยวเหลือเกินมีหน้าเดินมาผมแล้วกลัวมีหน้ามากเลยทุกคน เฮ้ยนาคอส เอา buff เราไปแล้วมั้ยเนี่ย buff เรื่องไม่เกิดเคลียร์กลางแล้วเนี่ย โอ้มีหน้ามาแล้ว โซนสูงมาก โซนให้ไวโอเลตเล่นง่ายมากเลยนะ มีหน้าของนู้นอะ เอาเพื่อนเอา buff ไปละ ไม่เป็นไรเราไม่ได้ใช้มานานนะ ให้เพื่อนก็ยังดีกว่าให้ฝั่งนู้นนะครับผม เพื่อนเอาดีกว่าฝั่งนู้นเอานะ เพราะว่านาคอสได้ไปนี่ใช้ใช้ประโยชน์ได้เยอะเลย มันเป็น buff ที่นาคอสต้องการมากเลยนะ จังหวะนี้ยังไง เปิดเลยแล้วกัน อนาตยาฉีดอย่างนี้ เข้านิ่งเลยครับ ต่อย อืมเราไม่เอา เราไม่สนใจมีหน้าครับ เราไปหาไวเลตก่อนนะ ตอนนี้ ได้แล้ว ขอทีเดียว เออ ยิง ยิง โอ้โห ไม่โดนใครเลย แต่ก็ได้อยู่ เออ สวย เอาเรื่องครับจังหวะไฟตะกี้ นี่กดเข้าวาร์ปโชว์ไปดี อารมณ์มันมาต้องเอาหน่อยฮะที่ป้อมกันที่ป้อมกัน ส่วนใหญ่คลิปที่ผมเอามาลงมันจะเป็นแรงนะครับทุกคน ผมไม่ได้เล่นธรรมดารีวิวให้เพื่อนๆดูเลยนะ ส่วนใหญ่จะเล่นเป็นแรงนะ ก็จะไม่แปลกใจว่าทำไม score kill มันมันไม่ไหลแบบมากๆนะผม เพราะว่าเพราะว่าผมเล่นแรงนะ แบบ score kill แบบไม่แบบโอ้โหแบบไหลมากๆแบบอุ้ย kill เป็นสิบ kill เป็นสิบกว่าตัวอย่างเงี้ยมันมันถ้าเล่นธรรมดามันเป็นไปได้อยู่ครับ เล่นแรงฝั่งนู้นเขา safe นะ เขา safe เรา safe นะครับผมมันก็มันก็จะออกมาเป็นรูปเกมแบบตึงๆนิดนึง ผมอาจจะเล่นไม่ออกนิดนึงนะแต่เพื่อนก็ อาจจะเล่นได้นะ ถ้าเกิดเล่นเนี่ยมันเดินสบายนะผม แต่เวลาผมเล่นป่าผมก็จะออกประมาณนี้แหละ อาจอาจจะไม่แบบโหดแบบผงผางแบบ แบบผมเล่นธรรมดานะผมเล่นธรรมดาเรามันเรากล้าเล่นได้นะ ไม่น่าคอยอีกแล้วอ่ะเฮ้ย ได้อยู่นะ <coughs>
のまま動くな。
เอาของก่อนก็ได้นะ นี่ของก่อน ยิง รอยิงมิสไซล์ฮะ ตั้ม โคตรเท่นะ สำหรับร่าง Genos นะครับผม นี่ฮะท่าต่อยท่าสองธรรมดาจะเป็นการยิงหมัดนะ ถ้าเกิดเป็นร่างเจนถ้าเกิดเป็นร่างเออร์โลก็จะเป็นขวานน้อยนะ ถ้าเกิดเป็นร่างถ้าเกิด stack เต็มก็จะเป็นขวานใหญ่อันนี้ก็จะเป็นยิงยิงปืนใหญ่นะ เหมือนเป็นเหมือนเป็นปืนที่ยิงใส่ไซตามะนะผมแต่ว่าไซตามะไม่รู้หลบได้ไงนะไม่รู้มันยืนตรงไหนนะ
An enemy has been defeated.
แจ้งเตือนอะไรอีก ปิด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  ผมเต็มที่นะ ก็นะครับผมเครื่องที่ผมเล่นนะจะเป็น POCO X สาม Pro นะครับผม อัดวิดีโอแบบ โฟร์ เค เลยนะแล้วก็จะ render วิดีโอแบบ โฟร์ เค ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม
Your team has destroyed a tower.
ไปฮะ เราจบได้แล้วก็จะจบแล้วนะ
Destroyed a tower.
จบกันไปเลยดีกว่ามา ของเข้าแล้ว หาจังหวะไปนึงนะครับตี stack สองสามที ยิงไปดิเออเลือดเต็มแบบนี้ ระยะตาย ไวเลตไม่รอดครับผมต่อยต่อยทีบโอ้โหเรียบร้อยครับ จบเกมครับผมโอ้โหเพื่อนตีป้อมนะฮะ ไวเลตแทบไม่ได้เดินเข้าไปเลยนะผม ตะกี้เราจะได้สามซะด้วยซ้ำนะผมมีตัวหนึ่งหนีเราอย่างไวเลยนะไม่แน่ใจว่าตัวอะไรนะครับผม แจ๋วฮะสำหรับการเล่นเออร์โลนะผมชนะครับผมสบายฮะ รูปเกมเราดีตั้งแต่ต้นเกมแล้วนะ แจ๋วครับผมได้ เอ็ม วี พี ด้วยนะ triple kill นะ นี่อ่ะเนี่ยถ้ายิงอันนี้นั่นแหละครับที่ผมพูดถึงนะ อือหือ
博士、俺は。
โคตรเท่นะครับผมสำหรับร่าง Errol genos นะครับผม สวยงามนะผมโอเคครับถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนผมด้วยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ